문자 뽕뽕.
สวัสดีครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เรา ได้ซื้ออะไรนะ ไอ้เจ้าลายไฟอ่ะ อันนั้นก็ ที่เราจะขายไปดิ ไม่ใช่จะซื้อเราจะขายไปเพื่อจะซื้อ EVO นี่ มาดู EVO ดำกันนะ ไง EVO ดำ คันเนี้ยก็ turn คันนั้นป่ะ turn คันนั้นมาประมาณ เพิ่มตังค์ อีกไม่กี่พันหรอกแต่ว่าได้ไปโฉม EVO แต่ก็จะมีข่าวร้ายจะบอกเหมือนกันว่ากำลังจะขายอีกแล้ว <laughs> พอดีมีพี่เขามาขอซื้อ คันนี้นะล่าสุดอะผมขี่ไป ชลบุรีป่ะดาว ชลบุรีนะสวนเสือศรีราชา ประมาณสัก150 กิโลนะขาไปอะ ขี่ประมาณอยู่2 ชั่วโมงขี่จากกรุงเทพไปเรามาดูดีกว่าว่าคันนี้มีอะไรบ้าง มีเหมือนเดิมไหมไม่ได้มีเหี้ยเลยนี่ มีเหมือนเดิมเลย ให้ดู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  อีโวดำ ไง นี่ถ้าใครถามว่า ไมล์วิ่งได้เท่าไหร่อ่ะ ดูหน้าไมล์เดี๋ยว อ้าวไม่มีที่ไหนล่ะ <laughs> ไม่มีนะไม่มีหน้าไมล์คันนี้ก็ เดี๋ยวรอเจ้าของใหม่กำลังจะมารับนะก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาหรือเปล่าแต่เขาก็ จีบมา2 รอบแล้วอันนี้รอบที่3แล้ว กินติมปะ ติมมาพอดีเลย ก็ไม่มีอะไรก็จะมาบอกว่า คันนี้เราก็ได้ซื้อเข้า เทิร์นจากคันที่แล้วแล้วก็เพิ่มตังค์เอาคันนี้มาแต่ก็ล่าสุดว่าเราก็ขายคันนี้ไปแล้ว ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรอ่ะคันนี้มันก็อีโวสีดำ สีทำ ใช่สีทำทับเดิม คันนี้ก็ไม่ใช่รถใครรถพี่อาร์ตอีกแล้ว รถพี่อาร์ตวสันต์อีกแล้วคันนี้ เครื่องตรงโครงคือรถห่อนะยุ่นๆแต่ว่า เราก็เอามาทำ ไม่มีอะไรอ่ะเศร้าเหมือนกันนะคลิปเนี้ย จะขายรถกันเหรอคลิปขายรถเรา ประมาณ ปีที่แล้วมาแล้วเนาะที่เราขายรถกันนะเนาะ หลายๆคัน ไม่มีอะไรแล้วฟังเสียงเครื่องก็ไม่ต้องฟังแล้วคันนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนคันที่แล้วลายไฟเลยเหมือนเดิมเลย ใช่ท่อ V8 เดิมสนิมนิดหน่อย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า EP หน้า เราซื้อรถอะไรมาดีกว่า ที่เรายอมขายเพราะเราซื้อรถมาใหม่นะ เราซื้อมาแล้ว มันคุ้มค่าอยู่แต่เรายังไม่ได้ถ่ายให้ดูเดี๋ยวเราค่อยถ่ายให้ดู ว่าเราจะไปเล่นอะไรกันต่อไปขอบคุณมากครับ